ลองแล้วจะรัก สัญญาณ 4G จาก dtac ที่กรุงเทพและกว่า 40 จังหวัดทั่วไทย
Cat Internet อินเทอร์เน็ตคุณภาพสูงสำหรับคุณ Acer แอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ เว็บไซต์ jw.org สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ หน้าจอไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ และนี่คือเกมโชว์แนวใหม่ เกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มนะครับ นี่เกมโชว์นี้คุณผู้ชมนั่งอยู่กับบ้านเล่นสนุกสนุกบนโซฟาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะส่งคำถามไปที่สมาร์ทโฟนของคุณนะเพียงคุณมี iOS หรือ Android ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยแอปชื่อเดียวกัน game show social นะครับ ดาวน์โหลดบน iOS App Store และ Android Google Play นั่นเองนะครับ ดาวน์โหลดฟรี แล้วก็มาสนุกกันได้นะครับ สแกน QR Code มุมขวาล่างนี้นะครับ พร้อมจะเข้าสู่เกมการแข่งขันของเราหรือยังเอ่ยเกมนี้เล่นได้ทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตด้วยนะครับ เอาละลองดูโฉมหน้า 100 ท่านแรกที่สแกน QR Code ไวเหลือเกิน ไปดู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทั้ง 100 ท่านนี้ และอีกหลายพันท่านที่เข้าสู่ระบบเราตอนนี้นะครับ นี่แต่ว่าเขาเหล่านี้ก็จะได้แต้มพิเศษถึง 100 แต้มต่อข้อเลยทีเดียว แล้ววันนี้พิเศษด้วยนะครับ game show social มาในธีมคำถามวิทยาศาสตร์ ใครๆก็ชอบนะครับฉะนั้นวันนี้ทุกข้อเป็นคำถามแนววิทยาศาสตร์หมดที่พิสูจน์ได้มีการตั้งสมมติฐาน แล้วก็มีการทดลองกันด้วยเลยทีเดียวนี่และเพื่อทำให้วิทยาศาสตร์นะครับสามารถที่จะเพ่งเล็งถึงและเห็นภาพมากยิ่งขึ้น วันนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ที่เน้นไปในเรื่องของ ไข่ <laughs> เกือบหยิบไม่ออก <laughs> คุณผู้ชมครับไข่ไก่ใบเล็กๆนี่นะครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะมีเรื่องวิทยาศาสตร์ความรู้ที่ซ่อนอยู่มากมายจริงๆนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะใช้เรื่องของไข่ไก่ แล้วเน้นไปที่วิทยาศาสตร์ถามคำถามกัน เหมือนแต้มตั้งตัว 100 แต้มเบื้องต้นข้อนี้เลยนี่คุณผู้ชมครับไข่ไก่ที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกไข่ลมความหมายคือเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อผสมนะครับแต่ถ้าเป็นไข่ที่มีเชื้อผสมความหมายคือมีตัวผู้กับตัวเมีย featuring กันในฟาร์มเนี่ยแล้วออกมาเป็นไข่เนี่ยนะครับอยากจะรู้เหลือเกินว่าการฟักไข่ที่ทำให้เกิดผลที่ถูกต้องลูกเจี๊ยบออกมาจากไข่ได้จริงเนี่ยนะครับการฟักไข่ที่ถูกต้องต้องมีลักษณะอย่างไรระหว่างคำตอบหนึ่ง วางไข่นิ่งๆไม่ต้องขยับเด็ดขาด กับคำตอบสอง ขยับไข่บ้างอย่าให้มันอยู่นิ่งขยับไปขยับมาขยับไปขยับมาคุณผู้ชมว่าฟาร์มที่เขาเลี้ยงไก่เนี่ยเขาทำแบบไหนล่ะครับกดเลย 10 วินาทีนะครับต้องตอบข้อนี้ให้ถูกนะครับแหมก็เรียกว่าการฟักไข่ที่ถูกวิธีนะครับหลายคนไม่ได้มีโอกาสได้ทำเลยเพราะว่าเราบริโภคไข่อยู่ทุกวันเนี่ยเป็นไข่ลมหรือไข่ปลอดเชื้อนั่นเองนะครับไม่มีเชื้อของตัวผู้เข้ามาผสมแต่ถ้าเป็นไข่ที่มีเชื้อและมีการฟักออกมาเป็นตัวได้จะต้องใช้วิธีนี้เลยคำตอบที่ต้องคือไข่นั้นต้อง ขยับไข่บ้างครับ อย่าให้อยู่นิ่งๆนะครับเป็นวิธีการ ฟักไข่อย่างถูกต้องนะครับนี่เขาบอกว่าวันหนึ่งต้องทำถึง 4-6 ครั้งเลยทีเดียวนะครับกลับไข่เสมอเลยนะครับการกลับไข่อยู่ก็คือทำให้ไข่ที่กำลังฟักอยู่เคลื่อนไหวไม่ให้นอนนิ่งอยู่ในตำแหน่งเดิมในเวลานานๆนะครับป้องกันไม่ให้ตัวอ่อนเนี่ยอยู่ในเปลือกไข่ลอยขึ้นไปติดกับเปลือกซึ่งถ้าเกิดว่าตัวไข่แดงลอยขึ้นไปติดกับเปลือกปั๊บนะครับอยู่นิ่งที่เดิมนานเกินไปโอ้โหไข่ตายอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้นะครับตัวอ่อนก็จะตายก่อนเกิดฟาร์มไก่บางแห่งเขาต้อง สร้างนวัตกรรมเครื่องกลับไข่เลยทีเดียวนะครับนี่เพราะว่ากลับไปนะฮะทุกๆชั่วโมงมีวิธีกลับของเครื่องฟักนะครับเฉียงไปเฉียงมา 30-45 องศานี่ดีสุดนี่เขาว่า 45 องศาเลยทีเดียวนะครับ100คนบนหน้าจอใครตอบผิดไปดู ไม่เยอะไม่เยอะเอาละครับวันนี้ game show social วิทยาศาสตร์เราลองดูซิว่าการเก็บแต้มในรายการนี้เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันครับเพราะว่าแลกรับของรางวัลได้ด้วยไปดูกันเลย ของรางวัลประจำเดือนนี้นำเสนอโดยอนิสาคลินิกโนเอลคลินิกอเดโยคะสกายฟลายฟิตเนส PRN Skin Clinic Microsoft Office 365 Dimension Clinic Reef Sushi Storm Shadow Liquid Armor Divana Plaza ภูเก็ตป่าตอง 4G Pocket Wi-Fi Mio Sushi House Winkin Coffee Q Home Spa อุ้ยฝาบาร์แอนด์รีสอร์ทชาบูคิงขุนบุรีไรซ์เบอร์รี่ คุณโตทะเลเผา บีชบาร์เมืองนนท์ อินไลน์เสม็ด บ้านดินกี่ ส้มตำฟิวชั่น เอเซอร์ เดอะรอยัลพาราไดซ์โฮเทลแอนด์สปาภูเก็ตวราคลินิก ชูบาร์คริสปี้ครีมวันนี้ขอเสนอ แพ็กเกจเสริมความงามฟรีที่อนิสาคลินิก Gift voucher เมโซหน้าใสจากโนเอลคลินิกลาดพร้าว 93 มูลค่า 3,500 บาท ออกกำลังกายฟรีที่ M5 Fitness 3 คลาสสำหรับสมาชิก Instant 9 ซื้อ 1 คลาส ฟรีอีก 1 คลาส อิ่มฟรีที่ร้าน Reef Sushi มูลค่า 500 บาทสำหรับสมาชิก Instant 9 รับส่วนลด 15% เมื่อทานครบ 2,000 บาท เช่าใช้ฟรีบริการ 4G Pocket Wi-Fi ในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ นวดฟรีที่ Q Home Spa สมาชิก Instant 9 รับส่วนลดสุดคุ้มเมื่อนวดชั่วโมงที่ 2 แลกฟรีกับข้าวขุนบุรีไรซ์เบอร์รี่ อิ่มฟรีมิโอซูชิเฮาส์สำหรับสมาชิก Instant 9ฟรีว้าวฮีทมากิ 1 จาน เมื่อสั่ง signature มากิ 3 จาน ทานฟรี ส้มตำถาดมูลค่า 199 บาทที่ร้าน ส้มตำฟิวชั่น ถนนพระราม 4 สมาชิก Instant 9รับฟรี ส้มตำข้าวโพดกุ้งสด 1 จาน เมื่อทานครบ 500 บาท นั่นแหละครับคือของรางวัลของเรานะ อย่าลืมนะครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่นะครับ เป็นตัวนำความรู้ในการถามคำถามคุณผู้ชมทุกข้อในเชิงวิทยาศาสตร์เลยนี่ และปรัชนีผู้สันทัดกรณีของเรามาแล้วด้วย ครูทอมคำไทยและอาจารย์สุภเดช
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งคู่เลย
ผม
นี่
ไม่น่าเชื่อว่าคุณทั้งคู่นี่ นอกจากความรู้ภาษาไทยหรือความรู้ไอทีแล้ว
อ้าว
คุณมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ
มีสิครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับผม
ผมทำงานสายงานไอทีเนี่ยอยู่กับวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
ครับถึงแม้ผมจะไม่ได้ทำงานสายไอทีนะครับแต่ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกคนเนี่ยต้องได้รับการศึกษามา
โอ้โห
โอ้โห
มั่นใจกันทั้งคู่แบบนี้นะครับ
แน่นอน
ใครสักคนหนึ่งเกิดผิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมเอาไข่ปาเลยนะ
โอ้ ยอย่าครับอย่าใจเย็นๆครับพี่อย่ามาทำร้ายร่างกายกัน
เอาล่ะ เราถามคำถามข้อแรกกันเลย คุณผู้ชมครับ คุณว่าอุปกรณ์ใดครับที่สามารถใช้แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้รวดเร็วกว่ากัน คำตอบหนึ่งครับ
ขวดน้ำสิครับ
คำตอบสองครับ
ทัพพีครับนี่
คำตอบหนึ่งคำตอบสองใช้หลักทางวิทยาศาสตร์นะครับ กดเลย
ไม่เคยดูคลิปกันเลยครับ
พี่ครับ
บีบแล้วก็ดึงไข่แดงมาปั๊บอย่างนี้เลย
ไม่ โอ้ยขวดนั้นมันจะไปใช้ได้ยังไงฮะนี่ครับต้องใช้ทัพพีเนี่ยครับตักมาแล้วใช้มือประคองด้วยนะครับมันจะทำได้รวดเร็วมากเพราะนิ้วมือของเรามันสามารถเหมือนกับใช้เป็นตะแกรงได้แล้วตักขึ้นมาแล้วช่วยกันนะฮะแค่ขวดน้ำมันจะไปช่วยได้ยังไงครับผมคิดสิครับคุณผู้ชม
แข่งกันไหมล่ะ แข่งกันไหมล่ะ
ไม่ครับไม่แข่งยังไง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
อาจารย์ก็แพ้ พูดเล ย
เราถามให้วิทยาศาสตร์ก็ต้องตอบแบบวิทยาศาสตร์ขวดน้ำสิครับ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะเฮ้ย
ครูทอมจะมางงอีก เดี๋ยวก็คว้างด้วยไข่เลย
ทำไมฮะ อย่าครับพี่อย่าทำร้ายกัน
ทัพพีนี่ดูเป็นวิธีธรรมดาไปหน่อยนะแล้วก็อาจจะไม่รวดเร็วเท่านะครับ
อ้าว
เพราะว่านี่ถือเป็นเคล็ดลับเลยในการแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกัน
อู้
ปัจจุบันนี้หลายคนก็ถ้าออกกำลังกายนะครับ ก็อยากจะบริโภคแต่ไข่ขาวฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการแยกออกด้วย หรือทำขนมไทยใช่ไหมคุณทอม
ครับใช่ครับ
เขาต้องแยกไข่แดงออกมา
อ้าวใช่
เพื่อเอามาเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองต่างๆนี่นะตรงนี้ใช้ขวดน้ำที่เราหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนี่ยซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาเรียกว่าขวดเพชร
ครับผม ครับผม โอ้ครับ ครับผม
นะฮะบรรจุน้ำดื่มนี่แหละครับง่ายๆเลยทีเดียวเห็นแล้วคุณต้องอึ้งอย่างแน่นอนฉะนั้นพักสักครู่อยากจะชวนคุณเตรียมอุปกรณ์แบบเดียวกันไว้ใครมีขวดน้ำอยู่ใกล้ๆตัวนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเตรียมไว้เลยและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาทำการทดลองไปพร้อมๆกันนะอุปกรณ์นี่คุณเตรียมไข่ไก่ไว้ตอกไว้เลยกี่ฟองก็ได้ภาชนะเตรียมไว้2ใบเอาซ้ายกับขวาแยกกัน
ครับ
แล้วก็ขวดน้ำแบบที่เรากำลังนำเสนออยู่นี้เลยนะครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่กับเกมshowหน้าอวตาร์ล่าแต้ม
100 plus เครื่องดื่มซ่ารูปแบบใหม่ เอาไว้ดื่มตอนที่ออกไปสนุกทั้งวัน เอาไว้ดื่มตอนที่ออกไปลุยข้างนอก เอาไว้ดื่มตอนที่ออกไปสนุกกับเพื่อนๆ 100 plus ดื่มได้ทุกตอน เพราะชีวิตยังต้องไปต่อใหม่ 100 plus
การซื้อที่ดินดีๆสักแปลงก็บอกว่ามันเกิดจากโชคดี การมีข้อมูลที่ดีดียิ่งกว่ามีโชคซะอีก dtac 4G ทำให้ข้อมูลดีๆเนี่ยมาถึงผมไว ตัดสินใจได้ไว dtac 4G ลองสิครับ แล้วจะรักเหมือนผม
อาจจะเป็นความแค้นสะสมที่แบบทำไมผู้ตายถึงมาโกงเราแบบนี้
น่าจะเป็นฝีมือของคนที่อยู่ในร้าน
กูไล่มึงออกเย้ไล่ผมออกเลยนะครับ
ใครคือฆาตกรที่ฆ่าโตน
และติดตามกติการ่วมสนุกชิงรางวัลได้ในแฟนเพจกับการไขคดีฆาตกรรมในปริศนาฆาตเกมทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่ม
โอ้โหพี่ใจเย็น
แม่บ้านประจันบานวันพฤหัสนี้พร้อมประจันหน้าเคลียร์ทุกปัญหาวุ่นๆของคุณแม่บ้าน
ประเด็นของเราในวันนี้ จับได้ว่าสามีมีกิ๊ก จะเฉยหรือว่าจะเฉือนมันเลยโอ้โหเกลียดง่ายๆว่าสามีที่จะมีกิ๊กเนี่ยนะเปลี่ยนแปลงอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ย
เราสังเกตพอเริ่มมีกลิ่นแล้วคือตุๆแล้ว
พบกับประเด็นแซ่บๆจากผู้ชายเอลดีคนนี้ปออนบ
เลือกทำ3อย่างกับผู้หญิงที่เราติดเกาะด้วย
พบกันที่นี่ 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งทางไทยรัฐทีวี
จริงๆอยากเป็นหมอหรืออยากเป็นนางงามมันมาพร้อมกัน
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยคิดอยากจะเป็นเลย
ไอ้คนที่จะสอนเขาหรือนำเขาในอนาคตก็คือสามีเขา
คุณนี่เป็นหมอแต่คุณก็พยายามจะสร้างหมอขึ้นมาอีกเหรอ
ถ้างั้นชีวิตนี้เขาจะมีลูกไหมอะ
มี
มีด้วยเหรอ
วันพุธนี้ลับลวงหลอกเตรียมขยี้หัวใจคุณหนุ่มๆ5 ทุ่มตรง 20 พฤษภาคมนี้ฝันดีแน่นอน
อะไรฮะ เอ้า ก็ต้องจับครับทีมเราสามัคคีฮะ สามัคคี
สนับสนุนโดย
ลองแล้วจะรัก สัญญาณ 4G จาก dtac ที่กรุงเทพและกว่า 40 จังหวัดทั่วไทย
แอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ กลับมาสู่ game show social วิทยาศาสตร์อย่างที่ทราบกันวันนี้พิเศษด้วยมีธีมวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเราใช้ไข่ ไข่ไก่นี่แหละครับที่เป็นสิ่งลานพลน้อยรอบตัวเรานะครับ หลายคนรับประทานไข่กันทุกวันอยู่แล้ว มันมีความรู้วิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ในนั้นด้วยนี่
นี่
และเมื่อสักครู่เรารู้กันไปแล้วจากข้อแรกนะครับว่าสิ่งที่สามารถจะแยกไข่ไก่
ครับ
ไข่แดงออกจากไข่ขาว
ครับผม
ได้ง่ายที่สุดเลย นี่แหละครับ ขวดพลาสติกเรียกว่าขวดเพชรที่บรรจุน้ำดื่มที่เรารับประทานในชีวิตประจำวันนี่แหละนี่นะหลากไซส์เลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ อืม
ซึ่งก็รู้กันแล้วว่ามันเป็นหลักการเรียกว่าเป็นแรงดันอากาศนั่นเองนะครับ
ครับ
เพียงบีบไปปุ๊บเป็นการไล่ลมออกถูกไหมฮะพอเราปล่อยเนื่องจากพลาสติกประเภทนี้เนี่ยมันคืนตัวได้
อ๋อ ครับผม ครับผม
ถ้าเราไม่บีบแรงเกินไปนะเราบีบเบาๆเนี่ยพอเราปล่อยปุ๊บนี่
อ๋อ ปั๊บ
อากาศที่ออกไปแล้วก็จะไหลกลับเข้ามา
ครับ อ๋อ
นี่แหละเทคนิคในการดูดไข่เลย
ครับผม
จังหวะนั้นก็เลยจะดูดไข่เข้ามาด้วย
อ๋อ
ทำให้ดูเลยดีกว่า
ครับผม
นี่ผมใช้ขวดเล็กสุดเลยนะครับนี่นะฮะเราไล่ลมออกก่อน
ยังไงครับยังไง ครับผม
พอไล่ลมออกก่อนปุ๊บเราก็เอาไปจ่อใกล้ๆนะฮะคือเอาฝาขวดเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูมันจะใกล้ๆกับตัวไข่แดงอยู่แล้วพอเราปล่อยปุ๊บเว้
บีบและ ครับ โอ้
ย
ยไหลไหล
เอ้ยเอามานี่ปุ๊บดูด
อ่
เฮ้
ช็
า
ย
อตกลับมา
โอ้โห
นี่แหละไข่มาแล้วเรียบร้อย
ครับผม
และคุณก็แยกง่ายๆเลย คุณก็เทกลับออกไปเลยเบาๆนี่
ครับ
สังเกตนะฮะว่าแทบจะไม่มีไข่ขาวออกมาปนเลย
โอ้โห
ไม่มีเลยครับนี่ฮะ
โอ้โห
โห
คือมันดูดเฉพาะไข่แดงจริงๆอาจารย์เสวตเวลาเห็นไข่แดงแบบนี้แล้วเอาไปทำอะไรดี
ตื่นตาตื่นใจมากครับ
จริงๆหลายคนอาจจะบอกว่าเอาไปกรองไปทำเป็นไข่แดงอย่างเดียวนะฮะแต่ผมว่านะฮะเอามาตีคนๆกันนะฮะให้ไข่แดงเกิดการแตกตัวจากนั้นเอาเนื้อโคขุนครับจุ่มลงไปกิน
ครับผม
โอ้
finale
คุณกินไข่แดงดิบๆเลยเหรอฮะ
มันเป็นสูตรของญี่ปุ่นเขา
โอ้กินได้นะฮะโอ้ผมก็ชอบ
กินได้
ครับ
แม
เหมือนกันเอาล่ะเอาล่ะนี่ฉะนั้นวันนี้ง่ายๆเลยนี่คำถามข้อต่อไป
่
ครับ
คุณผู้ชมครับในเวลา30วินาทีครับปรัชนีคนใด ซ้ายกับขวาเนี่ยจะสามารถแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้มากกว่ากัน
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
แบบนั้นเลยครับ
คำตอบหนึ่ง
อาจารย์สุประเดช
คำตอบสอง
ครูทอมคำไท
โอ้เป็นไง
ย
เดี๋ยวตกลงมันตีวิทยาศาสตร์หรือตีมโหราศาสตร์ครับต้องมานั่งเดาว่าใครจะเป็นคนดูด
เป็นไง ฮะ
นี่ไงวิทยาศาสตร์ชัดๆเลยครับพี่เนี่ยเพราะว่าคุณผู้ชมต้องใช้หลักการวิเคราะห์ครับว่าใครจะมีความสามารถมากกว่า
ได้เร็วกว่ากันเนี่ย
ใครว่า
กัน
โอ้โห
โหราศาสตร์นี่ verb ชัดๆ
ฮะว่าอะไรครับ
เวิร์บอะไร
verb to เดา
โอ้ย
โอ้
เอาละให้แต่ละคนนี่ต้องเล่าก่อนว่าคุณจะใช้เทคนิคไหนอย่างไร และเพื่อทำให้การเดาครั้งนี้สนุกขึ้นผม
ครับผม
หมุนวงล้อเพิ่มแต้มเลย
100 แต้ม 100 แต้ม100
เอามา
แต้ม 101 101 101 100 100 100
เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่
โอ
50 แต้ม้นี่เอาไป50เลยจ้า
ครับ
บวกเพิ่มนะ
ครับผม
คุณจะทำยังไงบ้าง
จริงๆแล้วหลักการเนี่ยต้องวิเคราะห์ที่อาวุธของเรานั่นคือขวดเพชรครับ
ครับ
อ่า
ต้องวิเคราะห์ว่าถ้าอย่าง
อ่า
ขวดเนี่ยพลาสติกเหนียวแค่ไหน
ครับผม
อ่า
ถ้าบางมากเกินไปเวลาเราบีบ
อ่า
นานๆเนี่ยขวดก็จะเกิดการยับไงแล้วก็แตกตัวไม่มีการคืนตัว
อ่า อ่า
ครับ
ข้อ2ขวดยิ่งใหญ่
ครับผม
อ่า
แรงดันอากาศที่เราสามารถไล่ออกและดูดเข้ามาได้ยิ่งได้มาก
อ่า
ดังนั้นจากการเช็คโหงวเฮ้งของประมาณนัก1 2 3 4 5 6 7 ขวด
ครับผม
อ่า คุณเอานี่เหรอ
นายนี่แหละที่จะเป็น
ครูทอม
นี่ครับผม
อาวุธของเรา
แล้วคุณจะเอาขวดไหนฮะ
โอ้โหฟังจากที่อาจารย์สุภเดชเล่ามาแล้วนะครับดูใช้หลักการแบบเยอะแยะมากมายแต่ผมใช้สัญชาตญาณด้วยเพราะนี่ครับขนมไทยเนี่ยเขาใช้ไข่แดงกันเยอะแยะมากมายคุ้นเคยกับขนมไทยเป็นอย่างดีดังนั้นไม่ว่าจะหยิบขวดไหนเนี่ยนะครับก็สามารถจะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้อย่างดีเพราะนี่ครูทอมคนไทยเชี่ยวชาญกับขนมไทย
คุณมีหลักการยังไงฮะ เอาอย่างนั้น คำตอบหนึ่งคำตอบสองคุณผู้ชมกดเลย
เฮ้ย
เลือกครูทอมอยู่แล้วใครอยากชนะก็ต้องเลือกครูทอมนะครับ
เอาละครับ 10 วินาทีในการตอบข้อนี้เลยนะครับเอาละเป็นยังไง
นี่ มาเลยครับกดเลยครับครูทอม
เรียบร้อยนะฮะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เลือกทางนี้
แน่นอน นี่สิครับครูทอม
ผมมีเวลา30วินาทีตามโจทย์เลยปรัชนีคนใดแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้มากกว่านะฮะเอาไปเลยตอนนี้
ครับ ครับผม โอ้ยตื่นเต้นครับพี่ตื่นเต้น
เดี๋ยวเราดูจากผลลัพธ์นะฮะว่าไข่จะออกมากี่ฟองอย่างไร 30วินาทีเอาเริ่ม
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลย เอามา
ฮึบ
ไข่ได้มากกว่ากันใน30วิ อ้าวมานี่จานสุเดชนำไปก่อนครับครูทอมครับอ้าวมาอ้าวไข่แตก
เอ้ย
ไข่แตกโท
ไข่แตกอ่ะ
แตกไม่นับนะแตกไม่นับอ้าวคุณต้องแยกไข่ให้ได้ครับระวังครับระวังครับ ต้องอยู่ในสภาพไข่ไม่แตกนะฮะ เอามาฮะ เอามาอาจารย์สุเดช3แล้วครูทอมเอ้า3ได้เหมือนกันโอ้ครูทอมตกเป็นร้องอยู่อาจารย์สุเดชต้องไวนะต้องไวนี่ขวดใหญ่เลยเป็นไงล่ะแตกเลยแม่น่าเสียดาย เอาละหมดเวลา นับกันเลย
อ้าว
1 2 3 4 5สูทอม1 2 3 4อาจารย์สุภเด
เย้
ช เป็นไง
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เป็นไปแล้วฮะ
ก็เป็นไปแล้ว
โอ้โห
นี่ ปัญหาของการใช้ขวดใหญ่ครับที่ต้องระวังนะฮะก็คือพอเราใช้ขวดใหญ่ดูดขึ้นมา
ครับผม ครับ
ไข่แดงจะไหลไปลึกมากพอลึกเสร็จโอกาสแตกสูงดังนั้นต้องค่อยๆทำมือเบาๆนะ
ครับผม
เข้าใจยังทำไมผมหยิบขวดเล็กสุดเลย
อ๋อ
ฉลาดไง
โอ้โห
ขอโทษทีครับผมยังเรียนไม่ถึงไงนี่อาจารย์สุภเดชนี่เชี่ยวชาญด้านการดูดไข่มากเลยนะครับเนี่ย
นี่เคลมกันอย่างนี้เลยเหรอ
100 คนบนหน้าจอใครตอบผิดไปดู โอ้ไม่เชื่อมั่นอาจารย์สุภเดชกันเลยนี่
มือเทพขนาดนี้
เชื่อเขานะฮะ
โอ้โห ยอมครับยอมประสบการณ์เขาสูงกว่าจริงๆ
ยังไงฮะ
แล้วฮะ
ใช่ฮะเรื่องการดูดไข่เชี่ยวชาญอยู่แล้วนี่ฮะ
เฮ้ย
นี่ฮะเต็มเลยจะต้อง5 ฟองนี่4 ฟองเอง
ไข่ไก่นะฮะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับไข่ไก่
สองแง่สองง่ามนะครูทอมคำไทย
หมูยง่ามเดียวนี่แหละครับพี่
แล้วฮะเอาล่ะเราพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันแต่อย่าลืมว่าช่วงโฆษณาเรามีข้อโฆษณาถามคุณบนหน้าจอด้วยกดตอบกลับมาได้ถึง50แต้มเลยนะจ๊ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา game show social
วิทยาศาสตร์
d t แท็ 4G ลองแล้วจะรัก สัมผัสสมาร์ทโฟน 4G จาก d t แท Samsung Galaxy Grand Prime เพียง 2,990 บาท ถึง 31 พฤษภาคมนี้
กินเค็มปุ๊บมันจะพาอย่างแรกคือความดันโลหิตสูง
ใช่
โรคหัวใจเอ่ยโรคไตเอ่ยหลอดเลือดในสมองอุดตันหรือใครที่เป็นร่วมกับมีเบาหวานเนี่ยค่ะก็จะพากลับไปที่โรคพวกนี้เหมือนกัน
ขวดน้ำที่มันอยู่ใกล้ตัวเนี่ยจะสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเทียบเท่าเหล็กหรือว่าเวทได้ไหมครับ
พบกับรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวี
ภาพลงยุคสัปดาห์นี้ พบกับกฎหมายแปลกๆที่ให้ทุกคนสวมหมวกและพบกับภาพเก่าๆเก่าๆของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่พร้อมบทเพลงที่ยังอยู่ในใจคุณไม่เคยตกยุคบิลลี่โอแกน
วันนั้น ที่เคยฝันกันว่าดี วันนี้ อาจยังผิดหวังก็ได้
ในภาพลงยุค 22 พฤษภาคมนี้ห้ามพลาด
เมื่อสองหนุ่มจอแฉดีเจปอและดีเจแตงโมถึงกับพูดไม่ออกเพราะได้เจอลีลาสุดเซ็กซี่ของแก๊งสาวหน้าจิ้น
เอาหัว
พร้อมฟังสาวๆแฉให้รู้ว่าคำพูดไหนที่ปากไม่ตรงกับใจที่สุด
อะไรก็ได้ค่ะ
ไม่ได้โกรธเขาผิดเอง ฉันโอเค ไม่มีอะไร
ฟินก่อนฝันหวานตลอดคืนวันพุธที่ 20 พฤษภาคมนี้ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
อาจจะเป็นความแค้นสะสมที่แบบทำไมผู้ตายถึงมาโกงเราแบบนี้
น่าจะเป็นฝีมือของคนที่อยู่ในร้าน
กูไล่มึงออกเฮียไล่ผมออกเลยนะครับ
ใครคือฆาตกรที่ฆ่าโตด
และติดตามกติการ่วมสนุกชิงรางวัลได้ในแฟนเพจกับการไขคดีฆาตกรรมในปริศนาฆาตเกมทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่ม
โอ้โหพี่ ใจเย็น
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ กลับมาสู่ game show social
วิทยาศาสตร์
คำถามพิเศษที่เราเน้นย้ำเรื่องความรู้วิทยาศาสตร์นะครับโดยเอาไข่ไก่นี่แหละครับมาถามคำถามกันทุกข้อเลยโอ้เหลือเชื่อนะครับไข่ไก่ก้อนอะไรว่าฟองเดียวโอ้โหเราคิดคำถามได้เยอะแยะมากมายไปตอบข้อ 3 กันเลยครับคุณผู้ชมว่าข้อใดคือประโยชน์หลักของไข่ขาวที่มีต่อไข่แดงฟังดีๆนะฮะประโยชน์ของไข่ขาวที่มีต่อไข่แดงคุณว่าคือข้อใดระหว่างคำตอบหนึ่ง
ปกป้องไข่แดงเอาไว้
คำตอบ2
ให้ไข่แดงดูดซึมแร่ธาตุเอาไปใช้ครับผม
ประโยชน์ไข่ขาวที่มีต่อไข่แดงนะครับกดเลย
โอ้โห ไข่ขาวมีโปรตีนอย่างเดียว
โอ้ยนั่นแหละมันคือส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้เจ้าไข่แดงเนี่ยเจริญเติบโตเป็นไก่ที่มีคุณภาพ
มันแค่หน้าที่ป้องกันเท่านั้นไม่ให้ไข่แดงมันแตกออก
มันนี่ป้องกันเนี่ยมันมีเปลือกไข่อยู่แล้วไง
ไม่พอมันต้องมีไข่ขาวด้วย
พอแค่เปลือกพอแล้วแต่ไข่ขาวเนี่ยโอ้โหมันมีคุณประโยชน์เพียบเลยครับโปรตีนสำคัญมากเลย
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
ไข่ขาวมีหน้าที่ ปกป้องไข่แดงครับ ใครคิดว่าของเหลวใสๆในไข่จะไม่มีประโยชน์นะครับไข่ขาวชั้นนอกนี่มีส่วนลักษณะใสโปร่งแสงอยู่แล้วอันนี้ล้อมรอบไข่ขาวไว้นะฮะ
ครับ
ความข้นของมันและก็หนืดของมันนี่แหละครับก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่นะครับ
ครับ อ๋อ
อ๋อ
ธรรมชาติไข่ขาวเนี่ยหน้าที่ป้องกันไข่แดงพยุงให้ไข่แดงเนี่ยอยู่คงที่
ครับผม
รองรับแรงกระเทือนนะไม่ให้ไข่แดงเนี่ยแตกตัวในไข่นี่สังเกตดูปอกออกมานี่ไม่แตกเลยยกเว้นว่าเราไปโดนมันเอง
ครับ ครับ ฮะ อ๋อ
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าปอกมาเนี่ยออกมาเนี่ยไข่แดงเนี่ยยังคงอยู่ center ศูนย์กลางเลยทีเดียวนะแล้วก็ยังช่วยเสริมอาหารให้ตัวอ่อนที่กำลังเติบโตด้วยเลยทีเดียวนี่ก็เป็นเรียกว่างานออกแบบที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้าเลยทำให้นี่แหละไข่ออกมาแล้วสวยงามแบบที่เราเห็นกัน100คนบนหน้าจอไปดู
ครับผม ครับ
คนผิดนี่คิดลึกไปนิดหนึ่งนะจริงๆก็เหตุผลเรื่องการปกป้องเลยนะครับไปต่อข้อ4กันเลย ไข่ไก่ใบเล็กๆ1ฟองนี้นะครับท่านคงทราบดีมันเป็นอาหารที่ให้พลังงานต่อหน่วยสูงมากนะครับถ้าเทียบกับจำนวนกิโลแคลอรี่ที่นักโภชนาการเขาจะชอบคำนวณกันเนี่ยก่อนรับประทานอะไรเนี่ยก็คือ90กิโลแคลอรี่ อยากจะรู้ครับว่าจำนวนแคลอรี่เท่านี้ถ้าคุณจะต้องเดินนะครับรับประทานไข่ไก่ปั๊บเนี่ยแล้วคุณต้องออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญออกเนี่ยอาจารย์เสวตเรียกว่า
ครับ
ผมเรียกว่าเดินใช้กรรมครับ
เดินคุณจะต้องเดินกี่นาทีจึงจะเผาผลาญแคลอรี่ที่ได้รับจากการรับประทานไข่ไก่1ฟองคำตอบ1ครับ
22 นาทีครับ
คำตอบ2ครับ
33 นาทีครับ
โอ้โหไข่ไก่ฟองนึงนี่ต้องเดินนานขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ฮะ
เดินใช้กรรมกันกี่นาทีแล้วเอากดเลย
ครับ
เรื่องออกกำลังกายถามผมครับถามผมคนออกกำลังกายด้วยจักรยานผมรู้ดีครับไข่ไก่หนึ่งฟองเนี่ยฮะต้องใช้22 นาทีครับ33 นาทีเยอะไปนิดนะฮะ
เดี๋ยวฮะเห็นไหมอาจารย์สุภเดชนี่ปั่นจักรยานเนี่ยผมไม่มีจักรยานขับไม่มีจักรยานขี่ต้องเดินเอาครับเลยหาข้อมูลเรื่องการเดินไข่หนึ่งฟองเนี่ยเดิน33
โอ้โห
นาทีครึ่งชั่วโมงเลยคุณ
เยอะไป
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
ไข่หนึ่งฟองนี้นะครับพลังงาน90กิโลแคลอรี่ถ้าทานเข้าไปแล้วคุณต้องเดินเผาผลาญออก33นาที
เย้
เหลือเชื่อโอ้โหฟังแล้วท้อเลย กินกันเล่นๆเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินบางคนนี่ชอบรับประทานไข่นะครับคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าการออกกำลังกายทำได้หลายวิธีนะครับถ้าเดินอาจจะนานหน่อยแต่ถ้าคุณว่ายน้ำนี่เขาว่า10นาทีเท่านั้นเองถ้าคุณวิ่ง15นาทีถ้าคุณปั่นจักรยานแบบอาจารย์สุประเดช19นาที
ครับ ครับผม โอ้ ครับ
ปั่นจักรยานอาจารย์สุประเดชคืออะไรครับปั่นจนเผาผลาญจนหมดเกลี้ยง
ฮะ
โอ
แล้วไป้กินต่อครับ
กินบุฟเฟ่ต์นะฮะ
ตัวเลยไม่เคยเล็กลงเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าเดินนี่3 นาทีข้อมูลนี้เว็บไซต์ fitd.com นะเขาสรุปออกมานะครับไข่ไก่ฟองหนึ่งนี่น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ67กรัม
ครับผม
ว่าง่ายๆ100คนบนหน้าจอไปดูซิใครผิดจ้า เอาละจากไข่ไก่มาดูเปลือกไข่กันบ้างนี่ครับอยากจะรู้เหลือเกินเปลือกไข่แบบนี้นะครับเวลาที่เราตอกไข่เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่ามันยังมีคุณประโยชน์นะฮะ
ครับผม
ฮะ
อย่าทิ้งนะทีเดียวเพราะว่าอะไรฮะเปลือกไข่สามารถใช้ไล่สัตว์ได้อยากรู้ว่าไล่สัตว์ชนิดใดคำตอบหนึ่งครับ
ไล่มดสิครับ
คำตอบสองครับ
ไล่แมลงสาบครับชิวชิว
โอ้ สัตว์น่ารำคาญในบ้านทั้งคู่เลยจะมดหรือแมลงสาบดีกดเลย
ใช่ครับ
ไม่เคยได้เลยครับเปลือกไข่ไล่มดนี่คำคล้องจองสวยหรูดูภูมิฐานขนาดนี้
เดี๋ยว พี่ครับผมเคยได้ยินแต่เปลือกไข่ไล่แมลงสาบครับ
ฮะ
นี่ก็พ้องคล้องจองเหมือนกัน
ผม
ไล่ฮะ
เปลือกไข่ไล่ไข่กับไล่เงินของทองเปลือกไข่ไล่แมลงสาบครับอันนี้เนี่ยนะครับมีอาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยหนึ่งเขาออกมาเล่าเลยว่าสามารถไปใช้ไล่แมลงสาบได้
ของตอนตรงไหน โอ้โห ยังไงครับเอามาปาใส่เงี้ยเหรอ
นี่
ไม่ใช่
ปลาใส่เนี่ยใครผิดเนี่ยผมปาจริงนะ
เดี๋ยว
ว้ายใจเย็น
งั้นปาอาจารย์สุภเดชเลยฮะ
เอาล่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
ไล่มดครับ
ขอเปลือกไข่มาปาใส่เลย
นี่เราสามารถใช้เปลือกไข่ไล่มดได้นะครับนำเปลือกไข่ไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับผึ่งแดดแห้งแล้วมาคั่วหรือย่างไฟโอ้โหมีกรรมวิธีนิดหนึ่ง
ครับ ครับผม
บดให้เป็นผงละเอียดนะครับจากนั้นก็เทน้ำผสมลงไปทิ้งไว้ประมาณ
ครับ
15-20 นาทีและกรองน้ำนั้นมาฉีดพ่นไล่มดได้เลย
ครับผม
โอ
โอ้โห
้
เรื่องนี้ค้นพบโดยเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรนะครับหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ให้คำอธิบายเลยว่าเหตุที่มดขนไข่หนีหรือย้ายรังออกไปเนี่ยเนื่องจากฤทธิ์ความเป็นด่างการนำเอาเปลือกไข่คั่วหรือย่างไฟมาผสมกับน้ำให้แคลเซียมไฮดรอกไซด์มีฤทธิ์เป็นด่างครับก็ไล่มดโดยปราศจากสารเคมีเลย
ครับ ครับ
โอ้โ
โอ้โห
ผม
ห
นี่สุดยอดไข่ใช้ไล่มด
ครับ
แต่แอนอลิชาใช้ไล่ศัตรูไก่
ฮะ
เกี่ยวไหม
ยังไง
เฮ้ยเขาเป็นญาติกันเขาเป็นญาติกัน
ญาติผม เอาล่ะ100คนบนหน้าจอไปดู
โอ้โห
เอาละครับมาต่อข้อต่อไปข้อ6เลยนะจ๊ะส่วนใดของไข่ครับที่สามารถนำมาใช้หมักผมได้คำตอบหนึ่งครับ
ไข่ขาวสิครับ
คำตอบสอง
ไข่แดงครับ
ขาวหรือแดงดีหมักผมนะฮะเอาแบบผมครูทอมเลยนะฮะ
อันนี้
โอ้โห
เคยหมักบ้างไหมเนี่ย
อ้าวเรื่องทรงผมยกให้คุณทอม
กดเลย10 วินาทีครับ
สงสัยต้องใช้ไข่นกกระจอกเทศนะถึงจะเอาอยู่
เดี๋ยว บอกแล้วเรื่องทรงผมยกให้ครูทอมครับเวลาจะหมักผมต้องใช้ไข่แดงครับนี่แหละครับเราจะได้ผมสลวยสวยเก๋แบบนี้เลย
ไข่แดงโอ้โหสะบัดมาทีนึงไข่แดงก็เหนียวเหนอะนะครับใช้ไข่ขาวที่เป็นเมือกครับเราจำได้ไหมเราใช้ไข่ขาวทาหน้ากันนั่นแหละมันบำรุงผมได้ด้วย
ทำไมฮะ นั่นไงไม่ไข่ขาวเนี่ยใช้ทาหน้าถูกแล้วแต่ไข่แดงเนี่ยหมักผมครับผม
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
โอ้ย พูดเลย
ไข่ แดงจ้า
เย้
เป็นที่รู้กันดีว่าในไข่มีโปรตีนสูงนะครับ โปรตีนนี่เองก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดี วิธีก็คือแยกไข่แดงออกใส่น้ำมันมะกอก
ครับ
น้ำอุ่นนะครับผสมกันเทลงในชามตีให้เข้ากันจากนั้นก็
แล้วใส่เตาไมโครเวฟใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่นั่นไข่ตุ๋น
โน เอาไปหมักเส้นผมประมาณ 10 นาทีล้างออกด้วยน้ำเย็นนะครับ แค่นี้เนี่ยผมจะดูดีมีชีวิตชีวาเลยทีเดียว
อ๋อ ครับผม
ส่วนไข่ขาวเขานิยมเอามาทำการดูดสิวบนใบหน้า
ใช
คุณก็พ่อกหน้าได้เลยไข่ขาวนะจ๊ะ100 คนบนหน้าจอใครผิดไปดู
โอ้โห
แหมวันนี้สนุกจังเลยนะครับ พอ game show social มีธีมวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะพยายามสรรหาธีมแบบนี้มานำเสนอในรายการใหม่นะครับ ยังไงก็ติชมกันมาได้นะครับ ท่านชอบหรือไม่อย่างไรนะครับ1วันก็เจอคำถามแนวเดียวกันไปหมดเลยจะได้รู้ลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมแข่งขันในรายการของเราวันนี้ได้หลายพันท่านทีเดียว และก็อย่าลืมประเมินแอปของเราด้วยนะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรโพสต์ลงไปบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ขอบคุณ CS Loxinfo สำหรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงๆ ในการควบคุมระบบการยิงคำถามของเรา และรายการต่อไปปริศนาฆาตเกม คุณจ๊อบนิธิรออยู่ไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 มีของดีให้ดูตลอดเวลาเพราะเราคิดต่างอย่างเข้าใจ ผมหนุ่ยพงศ์สุรันเพชรและทีมงานโชว์โนลิมิตลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์ 21:30 น.สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยโชว์โนลิมิต